มาครับ กลับมา คลิปสองครับ ก็หลังจากที่ได้โดนฝึกสอนไปแล้ว อันนี้น่าจะเล่นจริงแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองดู พอดีเข้าเกมแล้วแหละ ไม่ได้บอกอะไรก่อนก็ขอเล่นเลยเลยแล้วกัน เลือกเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ จะตายแล้ว จะตายแล้ว หนีก่อน ขอหนีก่อนนะ จะตาย จะตาย โดนแน่เลย แล้วทำไงให้มันวิ่งเร็วก็ไม่รู้นะ อ๋อ นี่ไง มีบอลละ วิ่งเร็วขึ้นเยอะเลย กลับฐานก่อน แป๊บนึง เออ นี่ไง วิ่งเร็วแล้ว วิ่งเร็วแล้ว ไป ตัวนี้เล็กๆก็ดู ใช้ได้น่ารักดี ใช่ปะน่ะ ไม่ใช่โจทย์เรานี่ โจทย์เราอยู่นู่น เออ นี่นี่นี่ อะไรอ่ะ ของปะ ไม่ใช่ของ เดี๋ยวไปสกรรมมันก่อน เออ เฮ้ย ช่วยด้วย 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 เออ ช่วย ช่วยด้วย สกรรมมัน ช่วยด้วย โอเค มันน่าจะมีชุบพลังให้เนาะ อืม อ้าว เวลสองแล้ว โตเฉย เตะมัน เออ เฮ้ย ดีเว้ย เฮ้ย มีเลี้ยงฟุตบอลด้วย ชุดได้ป่ะ หาชุดก่อนเลย หนี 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 เออ มา เอาสักดอก เออ เตะบอลใส่มัน เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 โดนเว้ย เฮ้ย โดน เดี๋ยว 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 กลับก่อน อ๋อ มันชาร์จตรงนี้ได้ เออ อ๋อ มันเหมือนเป็นป้อมอ่ะ แต่จะช้าหน่อย เป็นป้อม เออ มันเป็นไอ้ป้อมอ่ะ ตรงนี้มัน มันเป็นจุดประวิตรอ่ะ เราต้องรีบชาร์จก่อนแป๊บนึง อ่า เต็ม มีเวลาหกนาทีเหรอ อ่า หกนาทีไม่เป็นไร นี่ นี่นี่มันเล่นเราไว้ เตะมัน เออ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย แต่มันอึดเนาะ เออ เตะมันติดไฟ เออ เออ นี่ขนาดเป็นตัวที่อยู่ในป่านะ <laughs> อึดว่ะ เตะใส่หน้ามัน เออ แป๊บหนึ่ง ขอกลับมาก่อน โอ้ย นั่นไง นั่นไง โดนดูด ก็ สำหรับใครที่ เล่นไม่ค่อยเป็นเกมนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เรื่อยๆ เล่นได้เรื่อยๆ ก็นี้เล่นได้แค่แป๊บเดียวเองก็น่าจะ ได้ละ เล่นไปสักพักก็น่าจะโอเคเก่ง เทพอะ เฮ้ย มาอีกแล้ว หนีก่อน แหม ไม่ได้ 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 โดนดึงตลอดเลยอะ ใครวะเนี่ย โดนลุมอีกแล้ว อ้าว ได้อ่ะ อ้าว โตนี่ เลเวลขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยว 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 มาดิ เออ เตะไป เฮ้ย มันเป็นไข่อยู่เนี่ย ตัวเนี้ย เฮ้ย อย่าตาย เกือบตาย เฮ้ย โอ้โห เป็นไง ใช้ได้ อ้าว ตาย อ้า มาดิ คนละหมัด คนละนัด ดูดิ มันท่าอะไรของมันวะ หืม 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 ตายเปล่า เกือบตาย เดี๋ยว เตะไปก่อน เฮ้ย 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 โอ้ย ตาย ตายตัวแรกเลย เฮ้ย เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ เพื่อน เออ ไปไหน โดด โดดที โดดที ตรงไหนดีอ่ะ ปึ๊บ นี่แล้วกัน เออ ไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อย โอ้ย มันเยอะอ่ะ มันเยอะ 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 ถ้าไม่ตาย นี่ ลุมมัน โอ้ย โอ้ย โดน โดนแล้ว ติดพิษด้วย อืม อืม เออ เอาลุมมัน ชนะ ชนะ ได้ไหม ได้ไหม ตาเดียว โอเค ได้ครับ เอ้า ตายอีกแล้ว เหลืออีกสองนาที เหลืออีกสองนาที มันวิ่งไม่เร็วเลยเดี๋ยว อืม เอาได้เว้ยเฮ้ย โอ้โห เตะซะ เออเออ โอเค โอเค เตะรัวๆ นี่ นี่ อุ้ย โดน ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ช่วยกัน สามัคคี ชุมนุม เตะมัน เออ โห เกิดมาเตะจริงๆ ชอบจริงคำนี้ ไม่รู้ว่าใส่มั่วเลยเนี่ย ใส่มั่วเลย เออ นี่บอลเขาปะ ไหนดูซิอยู่ไหน พูดก่อน เฮ้ย ชูไม่ได้ โอ้โห ไม่ไป วิ่งเอาดีกว่า สิบเก้า โอ้ย ชนะไหมเนาะ ไม่รู้เลย ไม่เห็นสกอร์เลยทั้งนั้น เรามียี่สิบเก้าลูกอะ เรามียี่สิบเก้าลูก เรามียี่สิบเก้าลูก อ้าว ชนะ โอเคครับ เขาให้เล่นเพลินๆเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อ้าว เอ็ม วี พี เฉย เอาไม่ใช่นี่หว่า เพื่อน เวลสาม เมนู คืออะไร มันยังสอนอยู่เหรอ อืม ได้ของ อ๋อ ก็มีเหมือนเป็น quest อะนะ แล้วก็ไปใส่ได้ กด X อ๋อ มีฝึกด้วย อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน ของเมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ย อ่า เคมก่อนเลย เออ ไม่ได้เราต้องรับให้หมดทุกอย่าง ไหน อ่ะ ยังมีอยู่นะ อ่า รับให้หมด รับทุกอย่าง นิว เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนั้นก่อน อ่า มีชุดเหรอ ไหนดูซิ มีชุดอะไรใหม่ๆมั่งให้มัน เออ เสื้อดำก็ยังดี กางเกง อ๋อ กางเกงดำ โอเค เฮ้ย รองเท้า กางเกงใส่ไปแล้วนะ อ๋อ โอเค มีอีกไหม เมล แจ้ง ไม่อ่าน ไม่อ่าน เฮ้ย ได้เหรอ ได้ของเหรอ อ่า เฮ้ย โอเค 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 เก็บไว้ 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 ได้อะไรเพิ่ม อ๋อ เหมือนเดิม ได้เงิน โอเคครับ ได้โปเกมอนใหม่ตัวหนึ่ง ใช่ป่ะ อุ้ย ตัวนี้ก็เท่เนาะ อย่างที่บอกนะ ผมไม่ค่อยได้ดูโปเกมอนนะ ตอนนี้ อ๋อ ปิกาจูก็มี ไม่เป็นไร เออ ขอโทษครับ มึนมึนมึน ไอตัวเตะบอลนี่ชื่ออะไรวะ อ๋อ มีเงินอยู่ สองพัน บาท โอเคครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบ จบไม่ได้เนาะ เดี๋ยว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 แป๊บนึง ข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้ อ่า เคมอีกแล้วรับเงิน มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เราทำอะไรได้มันก็จะให้มาเนาะ เนี่ยมันจะให้ไปสู้อีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จบคลิปเท่านี้ก่อนดีกว่าครับ ก็ยังไงก็ถ้าชอบหรือว่าสนุกก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ